สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เสรวี Channel ครับ วันนี้ก็มาทำกับข้าวกับลาเต้อีกเช่นเคยครับ วันนี้ลาเต้จะมาทำเมนูนะครับ เป็นอาหารทางภาคเหนือนะครับ มีหลายชื่อครับ แล้วแต่ว่าจะเรียกนะครับ แต่ว่าที่ลาเต้เรียกก็คือไก่หลงเมืองนะครับ บางที่เขาก็จะเรียกว่า ไก่หลงดงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าลาเต้เป็นเมนูไก่หลงเมืองนะครับ ก็มาดูส่วนผสมกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับก็จะมีเนื้อไก่ เนื้อไก่ถ้าเป็นตามต้นตำรับจริงๆจะใช้เป็นไก่บ้านหรือว่าไก่เหนียวนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหาได้ก็สามารถใช้เป็นไก่บ้านหรือไก่เหนียวก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีต้นหอมผักชีครับ แล้วก็มีใบมะกรูดนะครับ มีกระเทียมรากผักชีนะครับ มีกะปินะครับ แล้วก็จะมี ขมิ้นนะครับ มี หอมแดงนะครับ มีพริกนะครับ พริกนี่จะมีทั้งพริกสดแล้วก็พริกแห้งนะครับ ใส่รวมกันเผ็ดตามชอบใจนะครับ แล้วก็จะมีตะไคร้แล้วก็ข่าครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากการทำพริกแกงก่อนนะครับ ถ้าใครสะดวกที่มีเวลาในการโขลกนะครับ ก็ให้โขลกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเวลาเอาเร็วก็ปั่นเอาเลยครับ แต่วันนี้ลาเต้ขออนุญาตใช้เป็นเครื่องปั่นนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับ ไก่หลงเมืองฝีมือลาเต้นะครับ ก็คือจะเป็นอาหารทางภาคเหนือนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแชร์ให้กับลาเต้ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ลาเต้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ